Good morning. Okay, good morning, students. How are you? I'm fine, thank you. Sit down, please. เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มต้นจากอะไรดีนะครับ Okay, what are we going to start now? And I'm thinking of playing games. You know games? หิวข้าวไหมฮะ เพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นว่าให้น้ำย่อยมันไหลมาเยอะๆนะครับ You know Simon Says จะกำหนดให้นะครับผู้ที่จะเล่นเกมนี้ชื่อว่า Simon Says นะครับ Simon Says Simon จะเป็นคนพูด For example, Simon says stand up พวกเราก็นะฮะ Okay, please stand up. ทำเก้าอี้ให้ว่างๆเอาไว้นะครับ Simon says sit down. ใครช้าจะโดนจับออกมาเพื่อให้รางวัลนะฮะ จริงนะจริงนะโอเคนะฮะ รอบทดสอบ Simon says stand up. Simon says sit down. แบบนี้ให้พวกเราทำหลังจากที่ได้ยินคำว่า Simon says ถ้าไม่พูดอะไรเลยนะครับอย่างเช่นคุณบอกว่า stand up ห้ามทำ sit down ก็ห้ามทำเห็นไหมครับทดสอบ ใครที่พลาดจะต้องโดนนะครับจะต้องโดนคัดออกมาเพื่อยืนที่หน้าชั้นนะครับแล้วก็แดนซ์แบบยาก พร้อมไหมครับ Are you ready? Okay, Simon says stand up. Simon says sit down. Stand up. Hello, hello. เชิญครับเชิญข้างหน้าฮะ ยืนรอยืนรอยืนรอ Okay, Simon says stand up. Simon says sit down. Simon says stand up. Simon says stand up. Oh, oh, oh. Simon says sit down. Stand up. มีคนหลงกลเชิญเชิญเชิญ ฟังให้ดีๆฟังให้ดีๆต่อไป รอบต่อไปจะยากขึ้นเพราะว่ามือครูมันจะหลอกลวงนะฮะ ให้ฟังเท่านั้น ท่าทางครูมันจะหลอกลวงนะให้ฟังเท่านั้นนะฮะ Simon say sit down.
บอกแล้วว่าอย่ามองอย่ามอง Someone say stand up. Someone say stand up. Someone say sit down. Stand up. รอบสุดท้ายครับ The final round, the final round รอบสุดท้ายนะฮะ Ready? So someone say sit down. Congratulations. เราได้ผู้ที่พ่ายแพ้อยู่ในเกมแล้วนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูรางวัลจะเรียกว่าบทลงโทษไม่ใช่นะครับเพราะว่าในห้องเนี่ยนะครับเวลาใครทำอะไรเราก็ต้องได้รับรางวัล ไหน รางวัลของครูนะครับ เพราะว่าครูเป็นคนที่ชอบ dance อ่าฮะ ฉะนั้น อ่าฮะนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมา dance เพราะเราร้องเพลงไก่ย่างเป็นนะครับ In English ไก่ย่างเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษพูดตามนะฮะ Chicken chicken chicken
Chicken, chicken, chicken.
Chicken chicken chicken
Chicken, chicken, chicken.
Chicken is dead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 .
It will be grilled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 .
Grill to the left.
Grill to the left.
Grill to the right.
Grill to the right.
Very hot, very hot, very hot.
Very hot, very hot, very hot.
นะ ง่ายๆมากเลยครับ Chicken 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 is dead. Chicken is dead. It will be grilled. It will be grilled. Grill to the left. Grill to the right. Very hot, very hot, very hot. ง่ายมากเลยนะครับไก่ย่างเวอร์ชันของครูนั้นจะเป็นไก่ย่างที่น่ากินมากครับเพราะว่าจะเป็นไก่ที่ตูดใหญ่ ไก่จะต้องตูดใหญ่ ไก่ที่เนื้อเยอะจะต้องอกตุ่มๆ จะนั้นอกตุ่มๆครับ ไก่จะต้องอกใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่ดูท่าทางนะทำให้ดูแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับแล้วทำตาม Chicken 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 ใครไม่ทำให้เดียวเดียวนะ นะฮะ Chicken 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 Chicken.
Is dead. ไก่ตาย Chicken is dead. ต่อไป It will be grilled. อ่านคำว่า will be grilled ต่อไป Grill to the left, grill to the right. Very hot, very hot, very hot. เอาให้เต็มที่เลย ท่าทางจะเข้าใจท่าทางอ๋อนะครับ Chicken ครับ Chicken
ไปป้าเลย
เอาให้น่ากินเลย โอ้ย โอเคโอเคครับ Chicken พร้อมยังดูนะกรรมการตัดสินด้วยนะครับว่า ย่างได้ที่หรือยังนะครับโอเค one two three. Chicken, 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 chicken is dead. Chicken is dead. It will be grilled. Will be grilled. Grill to the left, grill to the right. Very hot, very hot, very hot. น่ากินไหม โอ้ยฉันย่างใหม่ครับย่างใหม่มันยังไม่สุกอ้าว Chicken one two three. Chicken, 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 chicken is dead. Chicken is dead. It will be grilled. Will be grilled. Grill to the left, grill to the right. Very hot, very hot, very hot. อ้าว happy cat นะถือว่าไก่มันยังไม่น่ากินเท่าไหร่ไม่เป็นไรประสบการณ์มันก็เพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอเคหายง่วงหรือยัง หายง่วงหรือยัง โอเคนะฮะวันนี้ครูมีบทอ่านเล็กๆน้อยๆนะฮะมาให้พวกเรา ทดสอบความสามารถที่ อันนี้เอาจริงอะไรจริงนะครับ ถือว่าเตรียมสำหรับแบบทดสอบแล้วกันนะฮะ เรามาดูลองมาดูบทอ่านนะครับที่ครูให้พวกเรา Okay, everybody, please look at the passage that I give you. Okay, the rule is you have to make an understanding about this passage, and then can you see the questions below? พอเราเห็นคำถามข้างล่างนะครับ ตอบคำถามนะครับ เดี๋ยวเราจะอ่านพร้อมกันแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าไม่มีเวลานะฮะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ sand and stone นะครับ sand คืออะไรครับ sand คืออย่าง sand อะไรเอ่ย Sand ก็คือทรายนะครับ and stone นะครับ and stone stone ก็คือ ก้อนหินนั่นเองนะครับทรายและหิน ทรายและก้อนหิน นะครับ ฮะ เขียนได้นะครับแต่ที่แต่ไม่ได้เลย เป็นเรื่องราวระหว่างเพื่อนพวกเรามีเพื่อนไหม เพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆเราเราเรียกว่าเป็น best friend ได้ไหมครับ
Best friend เพื่อนดีที่สุด
คำว่า best ก็คือดีที่สุดนะครับ best friend หรือ close friend เราสามารถแปลได้หลายอย่างนะครับเพื่อนสนิทหรือเพื่อนรัก ถามว่าพวกเรามีคนคบไหมครับ มีไหมเพื่อนที่เราพร้อมที่จะพูดทุกอย่างได้ด้วย มีอะไรก็อยากจะแบ่งให้เพื่อนกิน จริงไหมครับจริงไหม เวลามีของแพงๆอร่อยๆกินถือให้เพื่อนเห็นไหมครับ
ไม่ค่ะ
ช่างเป็นเพื่อนที่ดีเหลือเกิน นะ นะครับเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเพื่อนรักสองคนนะครับมาดูว่าเขา รักกันยังไงนะครับก็รักกันมากมายเอามาดูนะฮะ Sand and Stone ตัวนี้จะมีอยู่4ย่อหน้าเล็กๆพวกเราดูย่อหน้าแรกก่อนนะฮะ A story tells that two friends were walking through the desert นะฮะ เรื่องนี้เล่าเกี่ยวกับเพื่อน two friends กี่คนครับ สองคน were walking through the desert นะฮะกำลังเดินผ่าน desert ผ่านอะไรครับ เป็นสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับชื่อเรื่องแน่นอนนะฮะ สถานที่ใดที่เต็มไปด้วยทรายครับ ทะเลทรายนั่นเองนะครับก็คือ desert นั่นเองแสดงว่ามีเพื่อนอยู่สองคนเขากำลังเดินผ่านที่ไหนอยู่ ทะเลทรายอยู่นะฮะ During some point of the journey ในระหว่างการเดินทางนั่นเอง they had an argument พวกเขาก็ทะเลาะกัน นะเป็นธรรมดาที่เป็นเพื่อนถึงจะเป็นเพื่อนรักแค่ไหนแต่ก็จะมีบาง ข้อที่เขาเรียกว่ายังไงเกิดทะเลาะกันนั่นเองเคยทะเลาะกับเพื่อนไหม เคยแน่นอนนะทีนี้เขาบอกว่านะครับ and on friend and one friend นะครับ sorry o n ตัวนี้คุณพิมพ์ผิดนะครับเพราะเราเติม e เข้าไปด้วย and one friend slapped on the other one in the face นะครับหลังจากที่ทะเลาะกันแล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เลย slapped one friend on the face นะครับคำว่า slap คือ ตบนั่นเองนะครับ ตบอะไรครับ ทะเลาะกันเสร็จนะครับก็เลยตบหน้าเพื่อน พวกเราเคยขนาดนี้ไหม ถ้าเพื่อนตบเราจะทำยังไงครับ เพื่อนที่ดีมาก สุดยอดนะฮะ แต่ว่าเพื่อนคนนี้นะครับ The one who got slapped was hurt คนที่โดนตบก็เจ็บนะฮะ but without saying anything แต่ไม่พูดอะไรสักคำเลยนะฮะ Wrote in the sand ก็เลยไปเขียนไว้บนทรายว่า Today my best friend slapped me in the face วันนี้เพื่อนรักของฉันตบหน้าฉันเขียนไว้บนทราย ต่อไปย่อหน้าที่สองนะครับ They kept on walking until they found an oasis หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งพบกับ oasis Oasis คือ Oasis หอย พวกเราเคยเห็นร้านดอกไม้นะครับเวลาที่เขาจัดดอกไม้มันจะมีก้อนเขียวๆนะเขาเรียกว่า oasis แต่ว่าในลักษณะนี้ไม่ใช่นะครับแต่หมายถึงแหล่งน้ำที่อยู่ใน ทะเลทรายนั่นเองเขาจะเรียกว่า oasis นั่นเองนะครับ Where they decided to take a bath นะครับแล้วเขาก็ได้ตัดสินใจว่าจะอาบน้ำที่นั่นนะครับ The one who had been slapped เพื่อนคนที่โดนตบเมื่อสักครู่นั้นนะฮะ got stuck in the mire ก็จมลงไปใน mire mire ก็คือโคลน นะครับพอกำลังจะลงน้ำไปก็คือเล่นน้ำก็ทำไมครับ จมลงไปในโคลนนะครับ and started drowning แล้วก็เริ่มจมลงไปนะครับ But the one friend saved him แต่ว่าเพื่อนอีกคนก็ได้ ช่วยเหลือเขาเอาไว้